สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม ppeerawich จาก YDestiny ครับผม
ครับผมอู๋นิติธรจาก YDestiny ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับการทำงานในวงการบันเทิงตอนนี้สำหรับสองคนเลยถือว่าใหม่ไหมคะ
อืม
อืม
ใหม่นะครับสำหรับผมก็ก็ยังใหม่อยู่ถึงว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะเคยผ่านอ่ารายการเรียลลิตี้มาบ้างหรือว่าเป็นแบบซีรีส์ซิทคอมมาบ้างแต่ว่าครั้งนี้เป็นซีรีส์เรื่องเต็มที่ได้รับบทนำก็ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากครับผม
สำหรับผมนี่คือแกะกล่องออกมาใหม่ๆสดๆเลยครับผม ครับ ครับ
กดดันไหม
กดดันไหมก็แรกๆกดดันครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งแล้วเพราะว่าตอนของเราเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว on air แล้วครับ
<laughs> เสร็จเรียบร้อย แล้ว on air เรียบร้อยใช่ครับ
เป็นไงคะอย่างน้องอู๋ยังใหม่อยู่เลยพี่พีมีอะมีช่วยน้องอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
อ๋อรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
โอ้
อ๋อ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
<laughs> รุ่นเดียวกัน
ช่วยกันยังไงบ้างเอ่ย
พี่ช่วยหลายเรื่องเลยครับโอ้โหให้คำปรึกษาแบบดีมากๆซึ่ง
อ๋อ
อืม
เขาเคยแบบผ่านงานการแสดงมาก่อนเขาเคยแบบผ่านงานซีรีส์มาก่อน
อ่า
ผมก็แบบ ใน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 ตัวผมผมแบบเขาเรียกว่าไงอะแบบมาใหม่แบบสดๆคือแบบไม่มีความรู้คือแบบเอ้ยอันนี้ต้องทำยังไงอันนี้ต้องทำยังไงคือเขาให้คำปรึกษาได้ดีมากครับ
อืม อ๋อไม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะเป็นเรื่องอ่าเรื่องเรียน acting อะไรเงี้ยครับหรือว่า
อืม
หรือว่าการทำงานในกองเรื่อง blocking หรือว่าเรื่องยังไงดีล่ะอ่าหันหน้าหากล้องกล้องเห็นเราเราเห็นกล้องอะไรเงี้ยก็จะจะแนะนำอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่
อ่าการปิดโฟกัสอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ค่ะแต่ละคนทำอะไรกันมาบ้างคะอ่ะน้องอู๋ก่อนก็ได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้
ครับ
ก่อนที่จะ
ก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์อะ
ก่อนที่จะเล่นซีรีส์ผมเป็นคนปกติเลยครับ <laughs> ผมผมผมใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติเลยฮะแบบ อ่าเรียนฟิตเนสฝึกงานเนี่ยแหละครับผมใช่ครับแล้วก็ได้มี
อืม
ซีรีส์ติดต่อมาก็เลยไปออดิชั่นดูใช่ครับ ก็ได้
อืมของผมก็วนเวียนอยู่ในห้องฉุกเฉินแล้วก็ ambulance ครับผมก็เรียนเรียนเหมือนกันแล้วก็อ่า cast งาน cast โฆษณาบ้างครับจนก็ได้โอกาสเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อืม
อย่างบทบาทในซีรีส์ค่ะจริงๆแล้วมันตรงกับตัวเราไหมอย่างแต่ละบทที่เราได้รับอะค่ะ
อืม
ตรงไหม
ก็คิดว่ามีทั้งความตรงแล้วก็ไม่ตรงคือ อาจจะตรงตรงที่ว่าเราอาจจะรุ่นใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเหมือนกันแล้วก็แต่ก็คงจะไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างอะไรเงี้ยอย่างในตัวละครเขาก็เกิดวันพฤหัสก็จะมีนิสัยของคนวันพฤหัสอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ตัวผมเกิดวันเสาร์
อืม ใช่
ก็เลยจะต้องแบบทำ character นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ของผมก็มีบ้างนะที่ตรงแต่แบบอาจจะไม่ตรงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเป็นผี
ใช่เพราะเป็นผีแบบผีแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักใช่ ใช่ครับ
ได้เป็นผีแล้วกลัวผีไหมคะ
อะไรนะครับ
เล่นเป็นผีแล้วกลัวผีไหม
อ่ะกลัวครับ
กลัวครับ <laughs> กลัวผีครับ
กลัว อย่ามาดีกว่า
<laughs>
เคยมีไหมเหตุการณ์แบบ เออเขาเรียกกันนะเหตุการณ์ที่เจอเจอเหตุการณ์แบบ
อ่าหลอนๆ
อ๋อหลอนๆมีครับมีครับ
บ้างในกองก็ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันแบบทั้งตอนเวิร์กช็อปแล้วก็ตอนถ่ายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเป็นแบบ
ตอนออกกองใช่
เป็นเหมือนเสียงหายใจข้างหลัง
อื
ใครก็ไม่รู้หายใจ
ม
ใช่
โอเคอ่ะคราวนี้มาถามกันบ้างในของพีก่อนค่ะเห็นว่าพี่เคยเป็นดีกรีเดือนมหาลัยด้วยแล้วก็ประกวดครินิโก้ด้วยใช่ไหม
ครับ ครีโอหุย
เป็นยังไง
ไปหามาได้ไงเนี่ย
ระดับพี่แล้วมันต้องทำได้
อุ้ย ใช่ใช่ก็ก็เคยได้เป็นเดือนมหาวิทยาลัยมหิดลปีปีห้าเก้าครับ
อืม
ใช่ตอนนั้นแล้วก็พอได้เป็นเดือนเสร็จก็ก็มีโอกาสได้เข้าไปประกวดเป็นห้าสิบหนุ่มโสดในฝันครีโอ
อือฮึอือฮึ
ครับผม
นอกจากนี้ก็ยังเก่งรอบด้านกีฬาก็ได้ร้องเพลงก็ดีไหน present หน่อยสิคะ
ดนตรีก็ได้นะครับ
ก็
อืม
ก็ไม่ก็ไม่ขนาดนั้นคือคือยังไงดีคือเหมือนว่า
<laughs>
อ่าอย่างเรื่องดนตรีอย่างเงี้ยก็ได้ได้คุณแม่คุณแม่เหมือนว่าอยากให้อยากให้ลูกมีความสามารถพิเศษด้านดนตรีอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยให้ให้เล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วบวกกับว่าเราอ่ะชอบฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เลยมาเล่นเปียโนมาเรื่อยๆจนได้ได้
อืม
skill ติดตัวมาแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้สอบไม่ได้สอบเอาใบ cer แบบที่เขาสอบกันเราเราเราเล่นให้เป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนเล่นบาสเนี่ยก็เพราะว่ามันเราถึงจุดที่เราเรามีเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็เล่นบาสเกตบอลกันเราก็เลยไปเล่นกับเพื่อน
อืม
มันเลยทำให้กลายเป็นแบบเหมือนลุคคุณชายไหมนั่งเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะ <laughs> อันนี้ อยู่บ้านก็
แต่แอบคล้ายอยู่นะ
มันก็ไม่คุณชายหรอกเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเล่นเปียโนเหมือนกันครับผม
อย่างน้องอ่าแล้วอย่างน้องอู๋อะคะเป็นไงเห็นว่ามีมีทำพาร์ทไทม์ด้วย
ใช่ครับทำพาร์ทไทม์ครับร้านคาเฟ่ครับผมเป็นการเป็นบาริสต้าครับ
ว้าวการเป็นบาริสต้ายากไหม
อืม
โหฝึกนานมากครับกว่าจะทำได้
อืม
กี่แก้วบอกเข้าไป
ห้าสิบถึงหกสิบแก้วครับแรกๆนี่ต้องเป็นน้ำเปล่าก่อนเอาแบบเทแบบให้มันไหลแบบเส้นตรง
ทำลาเต้อาร์ตลาเต้อาร์ต
แล้วก็จะแบบ เป็นอะไรเป็นเส้นโค้งใช่ครับมันยากมากครับแต่ก็ผ่านไปได้
เครื่อง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่ครับ
เครื่องดื่มพิเศษอะค่ะที่เราทำเป็นประจำเลยว่าเออมันได้ละ
เครื่องดื่มพิเศษมันจะเป็นอ่ายูสุครับผมพรีเมียมยูสุโซดาครับทางร้านเลยครับผมชอบนะฮะมันซ่าๆส้มๆดีครับ
อืมผมมีโอกาสได้กินแล้วด้วย
เป็น
ใช่
ใช
ไงคะ
ใช่
่
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ใช่แต่ไม่ใช่เพราะฝีมือหรอกเพราะว่าร้านเขามีสูตรอยู่แล้ว
อืม
เราเล่นอะไรเราเล่น
คนจงอ่ะ
คนชงอร่อยอร่อยอร่อย
หมายถึงกาแฟอร่อยเครื่องดื่ม
หมายถึงน้ำ
กาแฟไปถึงยูสุอะไรครับเนี่ย
อร่อย
ยูสุยูสุอร่อยยูสุอร่อย
ครับผม
อ่ะทำไมอูถึงเลือกฝึกร้านเป็นไอ้ยฝึกงานร้านกาแฟ
ก็ผมเพิ่งเรียนจบพอดีครับแล้วแบบมันช่วงแบบช่วงสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็แบบมีการแบบว่างไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบหาเวลาแบบฝึก skill ไปในตัวในการแบบไปทำพาสไทม์ที่ร้านคาเฟ่ครับผมก็มีพี่ที่รู้จักติดต่อมาครับ
จริงๆมันต้องมีความชอบส่วนตัวป่ะว่าแบบ
ชอบกินกาแฟหรือเปล่า
เออชอบกินกาแฟ
อืม
มีครับมีครับผมชอบกินกาแฟครับ
ใช่
อืม
เขาชอบกินลาเต้
โอ้
อืมก็เลยทำลาเต้อาร์ตเรียบร้อยเลยห้า
อ๋อ
อ่า
สิบแก้วไม่ได้นอน
<laughs> เห็นไหมพี่พียังรู้เลยแล้วอู๋รู้ไหมคะพี่พีเขาชอบดื่มเป็นเครื่องดื่มอะไรยังไง
อืม อ๋อ
เป็น dirty dirty ครับ
ใช่ใช่
ใช่หวานหวานเพิ่มหวาน
อืมหวานเถอะ
<laughs> เพิ่มหวาน
หวานเถอะหวานเถอะ
หวาน
ใช่ก็เหมือนกันชอบกินกาแฟนมเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นลาเต้คาปูชิโน่อะไร
หวานเถอะ ใช่ครับ
dirty ช่วงนี้ก็กำลังฮิตอะไรเงี้ยครับ
อืม
คราวนี้หลังจากที่เราเริ่มมาเข้าวงการแล้วแน่นอนค่ะมีฐานแฟนคลับเป็นยังไงบ้างคะกับจุดที่แบบเออวันนี้เรามีคนคอยตามคอยให้กำลังใจ
อืมนี่คนนี้ก่อนเลย
โอ้ผมรู้สึกว่า เอาแรกเลยคือผมผมผมไม่มีใครแบบมาสนใจหรือแบบไม่มีใครมาแบบคอยติดตามอะไรผมเลยแล้วแบบ มันมันเหมือนกับผมตั้งตัวไม่ทันมากกว่าแบบเอ้ยแปลกดีมีคนมาแบบคอย support เราคอยให้กำลังใจเราเป็นสิ่งที่ดีครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับผม
ใช่โทรโทรมาหาโทรมาหาผมบอกว่า มาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เกินคาดมาก
เกินคาด
เกินคาด
อ่ะอย่างของน้องพีอะค่ะ
ใช่ ของผมก็ก็ได้ได้แฟนคลับเพิ่มเหมือนกันคือเราก็อาจจะมีผลงานมาบ้างแล้วก็มีเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่กับเรามาจนถึงวันทุกวันนี้แล้วก็ได้มีอ่าเป็นแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเข้ามาด้วยก็น่ารักกันทุกคนเลยเหมือนกัน
นี้การใช้ชีวิตหรือการแบบ ทวีตหรือว่าโพสต์อะไรอย่างเงี้ยของเราเปลี่ยนไปไหมพอแบบมีคนมาจับตาดูเรา
อืมเปลี่ยนนะครับ
โอ้
เปลี่ยนคือ
เปลี่ยนนะ
เราก็เราก็ระวังคำพูดให้มากขึ้นบางทีบางทีแต่ก่อนเราอาจจะอาจจะแบบมีคำพูดที่พูดเล่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีหยาบคายบ้างภาษาตามภาษาวัยรุ่นแล้วก็
อืม
ลดลดลงมาบ้างเพราะว่าคนที่ติดตามเราก็มีตั้งแต่อายุน้อยๆจนถึงอายุมากๆก็ก็ให้อยู่ในขอบเขตของความเหมาะสมในคำพูด
ใช่ครับ ใช่ครับเรารู้สึกเราต้องวางตัวกันมากขึ้นแล้วก็เรื่องคำพูดของที่พีบอกเราต้องระวังมากขึ้นครับผมในการการโพสต์การอะไรอย่างอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะคราวนี้ถามถึงเรื่องอยากบอกช่วยบอกความเป็นตัวเองหน่อยค่ะสักสามข้อสำหรับตัวเราเองที่แบบแฟนๆอ่าได้ยินคำนี้แล้วรู้เลยว่าเป็นเราแน่นอน
อืม
ชอบชอบ
ตัวเองเหรออันนี้
ตัวเอง
อ่าได้โอเค อีกสองอ่ะอีกสองคำ
<laughs> อีกสองคำเหรอก็อะไรนะครับ
เหมือนนิยามความเป็นตัวเองอย่างเงี้ย
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
เหมือนเหมือนเหมือนแบบ
เยี่ยมเยี่ยม
เออแบบ
ครับเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมชอบชอบ
ชอบชอบไม่ไม่ใช่ใช่
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยเป็นคำติดปากครับเป็นคำติดปาก
อ๋อให้นิยามผมเหรอ เออ <laughs> ฉุกเฉิน
<laughs> อืม
ambulance
เออ
อืม
เออ
เค้กส้ม
เอออ้าว
เข้าอาวิ
อ่ะ
อ่ายังไงยังไง
อ้าวอ้าวของกินมา
อ่า
ใช่ เพราะว่าเคยเคยได้รับฉายาว่าเค้กส้ม
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่าเพราะว่าในรายการรายการหนึ่งที่เราเคยเคยไปร่วมเราเราใส่สูทสีส้ม
อ่า
อ๋อ
แล้วสีมันเหมือนกับเนื้อเค้กส้มอ่ะอืมผมก็เลยแบบเหมือนเขียนแคปชั่นว่าว่าแบบเค้กส้มอะไรเงี้ยก็เลยโดนเรียกว่าเค้กส้ม
อื
ครับผม
มีคำหนึ่ง
คือ
ลงแรงลงแรง
ลงแรง
เออลงแรง
ไม่เกี่ยวอันนั้นเฉพาะพวกเราละเฉพาะพวกเราอันนั้นอะ
<laughs> ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พูดถึงการร่วมงานของคู่จิ้นของเราเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอ่ะน้องอู๋กับการร่วมงานกับพีพีรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าดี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 อ่า
รู้สึกโชคดีฮะ โชคดีมากโชคดีมากที่ได้รู้จักพีได้รู้ได้มีพีเป็น partner ครับผม
อืม
ซึ่ง เขาให้คำปรึกษาได้ดีมากอย่างที่ผมบอกแล้วแบบการใช้ชีวิตในฐานะในที่เรามาเดินเส้นทางนี้ใช่ครับรู้สึกโชคดีมากครับที่ได้พีเป็น partner
อื มเหมือนกันเหมือนกันผมก็รู้สึกรู้สึกดีที่ได้ได้อู๋เป็น partner คือตอนที่เราจะได้รู้ว่าเราต้องเล่นกับใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นคู่คู่ของเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบคิดแล้วว่าเอ้ยเราจะทำงานกันได้ไหมมันจะมันจะ flow ไหมอะไรเงี้ยก็พอเป็นอู๋แล้วก็ได้ลองทำงานร่วมกันปุ๊บมันทำให้เราแบบสนิทเร็วมากแล้วก็กลายเป็นว่าเราได้เพื่อนสนิทอีกคนนึงมาเลยอะไรเงี้ยครับใช่ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ได้อู๋มาเป็น partner
หลังจากนี้ค่ะอยากรู้ว่ามีโปรเจกต์อะไรต่อไปอีกค่ะ
อืม
อืม
เอ่อตอนนี้เหมือนที่ทราบมาจากทางผู้ใหญ่ก็เป็นการเตรียม fan meeting ของซีรีส์ครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
ยังไม่ทราบว่าว่า
มันอยู่ในการเตรียมตัว
จะเมื่อไหร่อะไรยังไงเหมือนกันใช่
อ่ะฝากบอกแฟนๆหน่อยค่ะมีอะไรอยากบอกพวกเขาไหมคะช่วงนี้
ก็
อืม
อยากขอบคุณครับผมที่ support และให้กำลังใจเราทั้ง สิบห้า คนใช่ครับในแต่ละวันวันอาทิตย์จนถึงวัน
เสาร์
เสาร์ศุกร์ใช่ครับประมาณนั้น ครับขอบคุณมากๆครับที่ได้ติดตามผลงานหวังว่าหวังว่า
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่
ทุกคนจะชอบผลงานที่เราตั้งใจทำมีความสุขกับผลงานที่เราตั้งใจทำครับ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังโควิดกันด้วยนะครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ก็ ใส่แมสล้างมือไว้นะครับผม ครับ <laughs>